อ้าวดูสิครับว่าผมเจอใคร
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ID เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP7
RoV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
50 บาทเป็นต้นไป
ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 ขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์ 80,000 ขึ้น
ผมเจออะไรเนี่ย Default N Overfile ใช่ไหม OF OVF Overfile หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเล่น ตานี้กันนั่นเองนะฮะ นะครับผมเรามาดูกันว่า เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนั่นเองนะครับผมว่าเราได้ซิปหลุดมาด้วยแล้วผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างเล่น liliana โหดมากนะฮะคือผมก็ไม่อยากจะอวยตัวเองอ่ะคือผม เล่น นาคอสจนเม็ดส้มใช่ไหม แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่แหละครับที่ผมเล่น liliana จนเม็ดม่วงคือติดระดับประเทศอ่ะนอนๆก็แบบอยู่ใน top 10อะครับแต่ว่ายังไม่ได้เม็ดส้มไงเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้รีเดือนนะฮะก็ แบบไม่อยากจะโม้ก็ท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมอยู่แล้วก็ จะรู้นะโอ้ยแล้วมันอะไรขนาดนี้นะอ้าวโป๊โดนสองคน นี่ไงตายเนี่ยตายเนี่ย นี่ไง first blood นี่ผมว่าถุงป่วนนะ ถุงป่วนนะ เรียบร้อยแล้วฝั่งเขาได้ตีมี่ไปไงนี่ไงตันนี่ไงตายหมดตายหมดโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วดีฟ็อกเขามาแก๊งแต่เรื่องนี้เนี่ยนี่ไล่ไป โอ้โหนัวกันตั้งแต่แรกเลยครับผม นัวกันจัด โป๊กไปเขาลินดีนาป่าด้วยนะฮะคือผมเล่น liliana จนแบบ ก็มีจากเขาเรียกว่าแต่ก่อนผมเล่นนาคอใช่ไหมแต่ในนี้ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิอมได้ไหม liliana ผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมติดระดับประเทศเอ้าแล้วแบบยังไงล่ะยังไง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 อู้เจ็บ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  นี่ไงอุ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ยดูมันปิงดิโอ้ปิงปิงอีกแล้วแล้วผมเอาพลังแฝงอันนี้เคคลิปเร็วมานะ คือวิธีเล่น liliana ให้โหก็คือ เน้นป่วนต้นเกมนะดูเดินทะลุกำแพงเลยเฮ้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 ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นอุ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้โหโอ้โหไหลยับไหลยับปีฟอกเอ็นจังหวะนี้ สวยอุ้ย ตายว่ะ เนี่ยพอเวลา มันกระตุกเนี่ย แม่งเอ้ยคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นอีกแล้วโอ้โห โลมาเกินไม่ช่วยเลย <laughs> โลมาเกินช่วยเลย เขาแซวกันนะเขาน่าจะมาด้วยกันนะเขามาสามนะผมกด2นะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยตายเนี่ยตายเนี่ยถ้าเขามาตายเนี่ยโอ้โห ตันได้ไหมซิป อ้าวไม่กลับไม่กลับ <laughs> ไม่กลับ ไม่กลับเหรอจ๊ะไม่กลับเหรอจ๊ะแต่คลิปหายแต่แหละก็เล่นได้ครับพี่จะโชว์ให้น้องๆดูนะครับว่า liliana ของจริงเขาเล่นกันยังไงอ่ะ คือแต่ก่อนผมจะไปเล่นป่าใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมเล่นกลางก็ได้เฮ้ยผมก็โง่เหมือนกัน ก็ไม่อยากจะโม้นะครับ นอกจากนาคอสแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่ผมเล่นโหดมาก <laughs> จริงๆนอกจากนาคอสก็มีตัวนี้แหละที่ผมเข้าถึงตัวมันอย่างแก่นแท้ของตัวมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยอย่างนี้ไม่น่ารอด นี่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 อุ้ย รอดเหรอ อุ้ยตายตายโอเคสวย ตะกบปัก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  ตันอุ้ยเจ็บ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  จะตายแล้วดีฟอกเอ็นเอา <laughs> ดีฟอก ดีฟอก อะไรอะ นี่ไง นี่ไงอุ้ย ไหลต่อ โอ้เล่นต้นเกมอย่างโหดบอกเลยตีมี่ไม่ได้ฟาร์มนะฮะ คือนี่คือป่าเขาซ้อนดีมากเลยว่ะ ป่าเขาซ้อนเราดีมากเลยนะฮะ ทำให้เราเล่นต้นเกมได้โหดขึ้นนั่นเองนะฮะ คือตัว liliana เป็นตัวที่เคลียร์ creep ช้าใช่ไหมผมแนะนำให้เอาพลังแฝงเคลียร์ creep เร็วมานะคือดีมากแต่ว่าผมไม่ออก Boomstick นะครับ liliana ผมไม่ออก Boomstick ครับเพราะว่าผมจะเล่นเป็น เขาเรียกว่าไม่เชิง poke อะเป็นสาย combo เลยแบบแรงไปเลยเพราะว่าผมจะออก Evil Secret ไงเจาะเกาะอะไรประมาณเนี้ย ถ้าผมไปออกไอ้ Boomstick มันจะไม่ได้ลบ cooldown ไง Evil มันจะได้ลบ cooldown ไงแล้วก็แบบเจาะเกาะแรงด้วยนะฮะ ก็เลยที่จะออกนี่มาแต่ผมออกไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะนี่ไงครึ่งหลอด ครึ่งหลอดก็บ้าแล้ว ผมออกไม่ค่อยเหมือนใครนะฮะใครอยากได้ตามผมก็เล่นได้นะฮะใครไม่อยากเล่นตามไม่เป็นไรนะฮะใครที่เซียน liliana อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนี่พยายามป่วยถึงที่สุดอุ้ยไม่ได้ว่ะโอ้มันมีผนิต ด้านล่างด้านล่างเอาดีเอาดีเอาดี โอเวอร์ไฟ เอาดิโอเวอร์ไฟ โอเวอร์ไฟ โอเวอร์ เรียบร้อย เราได้ double buff มาแล้ว double buff คือตอนนี้เราเดินเกมยับเลยว่ะ เนี่ยเมลี่น่าเนี่ยเขาว่ามันเป็นตัว late game ใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมเอามาเล่นต้นเกมโหดจัดนะฮะ มาเล่นกับบัตเตอร์ไฟนะฮะ combo กันเพราะว่าบัตเตอร์ไฟ damage ค่อนข้างแรงไงเราต่อ damage ได้นะ โอเค เอาจริงนะผมเล่น liliana ผมไม่เคยรอ late game เลยเอาจริง ทุกครั้งที่ผมเล่น liliana เอ้ยครึ่งหลอดแรงมาก นี่พูดเรื่องจริงนะเนี่ย แต่ตอนนี้เรามาเจอถึงจะเป็นนักแข่งหรือไม่ใช่นักแข่งก็ไม่เป็นไรฮะแต่ขอให้ชนะและได้ดาวก็โอเคแล้ว <laughs> เกมนี้ นะครับผม โอเค ไปเอ้ยแกงข้างบนเหรอข้างบนเหรอได้ไหมได้ไหม ปกติผมจะเล่นป่าไงโอ้โหไม่โดน แต่ตอนนี้เขาแบบเขาจะเล่น jungle ก็ให้เขาไปเดี๋ยวผมจะโชว์ liliana ให้ดู มันเป็นยังไงโอ้ได้แล้ว สบายโอ้โหข้างล่างโดนนัว ข้างล่างโดนนัวครับผมวิได้รอดไหมไม่น่ารอด ถ้ารอดก็ไม่น่ารอดโอเค โอเคเอ้ยผมจะไปกันล่างเนี่ยมัน4ตัวว่ะเฮ้ยได้กลางด้วยเนี่ย โอ้กันไม่ได้ว่ะ วิมันอะไรขนาดนี้วะ เกิน โอ้โหเกินไปว่ะ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ รีเน็ตแล้วนั้นเนี่ย โอเค โอ้โห ไม่เป็นไรฮะไป มันไม่ได้แหลกที่เครื่องมันแหลกที่เน็ตไอ้เปรต นี่ไงโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> ถ้าไม่อยากดู damage ก็เล่นแบบเมื่อกี้นะโป๊กแล้วค่อยแปลงร่างออกมานะ นั่นได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราดักคนมาก่อน ดักคนมากันบ้านนะ มันเป็นสูตรของ liliana ที่ควรจะเล่น นะครับต้องมีคนมาสิมาไหมเนี่ยมานี่ไงนี่ครึ่งหลอด <coughs> เจ็บคอเลยทีเดียวเชียว เจ็บคอเลยอะแก ดี โอเค liliana ตัว late game เลย late game เอ้ต้นเกมกากแล้วนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ต้นเกมโหดเพราะว่าเราต้องโป๊กอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิ ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยอุ้ย slow อะไรเนี่ย ปัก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  โอเคโอเคเฮ้ยพลังแฝงนี่ดีพลังแฝงเคคลิปเร็วทำให้เราเดินเกมได้ง่ายอ้าวเฮ้ย ฮึบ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  โอเคมาแล้วเมื่อกี้เราโดน stun นานมากเลยโดนอะไรบ้างวะน่ะตีมี่ฟอร์เรนเหรอโอ้โหตันเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ตายครับผม กดเกิด <laughs> อุ้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ตายนี่ เรียบร้อยนะไหลหมดเลยนะน่ะ เลือไฟเกือบตายนะเมื่อกี้กล้าเล่น ต้องงี้ต้องงี้ นี่พลังแฝงเคคลิปเร็ว โอเค ถือไว้ฉวย ตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าซิปอมไอ้ซิปเคยอมผมปะวะ โป๊กโป๊กไม่ให้เขาไปกันไม่ให้เขาไปช่วย โอเค ไม่มีอะไร โอเค แจ๋วแจ๋วเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวเลนกลางอ่ะ liliana จริง <laughs> ผมฝึกแต่ liliana นะ เฮ้ยเอ้ยโอเคโอเคได้ คือเวลาผมแหลกอะแล้วเสียงเกมมันจะไม่ตรงผมต้องเปิดไมค์แล้วปิดไมค์ใหม่อะ อุ้ยโหแรงอะเนี่ย <laughs> Evil Secret กับมงกุฎอ้าวนี่ไงครึ่งหลอด มันถึงจะแบบเขาเรียกปิดไมค์เปิดไมค์ใหม่อ่ะมันถึงจะแบบให้เสียงเกมมันกลับมานะ เป็นที่เน็ต ใครที่ใช้ iPhone น่าจะรู้ดีนะหรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรเนี่ยดินดีด อมฉวยอมฉวยนี่ไงครึ่งหลอดไปดิ เฮ้ยจะเข้าวะน่ะเฮ้ยเข้าจริงเข้าจริงตายแล้วชุบไม่ทันไวมาก เราไม่ทำอะไรเลย เราไม่ทำอะไรเลย เพื่อนพาเล่นนี่ไงโป๊กโป๊กโป๊ก ไม่ทำอะไรเราแค่โป๊กก็พออุ้ย โป๊กตีบ้านตีบ้าน อุ้ย skill หนึ่งไม่ออกโอ้โห ปัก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 เฮ้ยอม อมทำไม โอ้ยระเบิดตูมโอเค ยังไงจะจบบ้านแล้วโหเร็วมากเพนอะไรฟิกหลบ นี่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 จบจบ เรียบร้อย76 ดาวครับผมไม่ธรรมดานะอุ้ยแต่ผมอันดับ2อ่ะเนี่ยโอ้เป็น default N ได้ไปนะจังหวะนี้ นะครับผมโอเคไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่าแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคนะฮะโอ้ damage แล้ว 68,000 โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย